สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวน่านทุกท่านนะครับผม วันนี้ของโตโยต้าน่านของเรานะครับผมมีสิ่งดีๆมาเสนอนะครับผมกับงานเปิดตัว Toyota Yaris ในวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด นี้นะครับผมก็คือในงานเนี่ยจะอยู่ในธีมของ Open Up Your Life Activity กับ Toyota Yaris คันใหม่นะครับผม
ครับผมและสำหรับลูกค้าที่สนใจจองรถภายในงานนะครับผมสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะครับรับดอกเบี้ยทันทีพิเศษ หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับผม
ครับผม
และยังไม่พอครับรับทันทีเสื้อแจ็คเก็ตพิเศษจากยาริสฟรีหนึ่งตัวโอ้โห
หนึ่งตัว อ่า
สวยๆกันเลยทีเดียว
ขอแค่จองในงาน
ใช่ครับผมและสำหรับลูกค้าที่สนใจทดลองขับก่อนนะครับผม
ครับผม
สนใจทดลองขับเช็คอินภายในงานแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมตรงนี้ถ่ายรูปเช็คอินภายในงานรับทันทีเสื้อยืดโตโยต้ายาริสอีกหนึ่งตัวครับผมตรงนี้ครับผมต้องบอกเลยว่ามีกิจกรรมมากมายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องดื่ม
หนึ่งตัว ครับผม อาหารและเครื่องดื่มครับผม
อาหารเครื่องดื่มมีให้ตลอดงานฟรีครับผมตรงนี้ครับ
อ่าเข้ามาจะมาจองได้เนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมของเราในวันที่
ครับ
สิบเจ็ด เนี่ยก็จะมีอ่าเริ่มงานตั้งแต่ สิบโมงครึ่งเนาะแล้วก็จะมีไลฟ์ตอน
อ่า
สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับผมแล้วก็
ครับผม
มีจัดทั้งที่ในเมืองนะครับแล้วก็ที่ปัวนะครับผมใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนไปที่นั่นได้เลยนะครับผม
ครับผม ใช่สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกมาที่โชว์รูมเรามีไลฟ์ให้ดูกันเลย
อ่า อ่าใช่สามารถที่จะร่วมร่วมกิจกรรมกันได้นะครับผม
ไลฟ์สดให้ดูกันเลย ครับผม งานตั้งแต่ สิบโมงเป็นต้นไป
ถูกต้องครับผม
ครับผมตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามีกิจกรรมมากมายจริงๆครับสำหรับเปิดตัวใหม่ยาริสของเรานะครับผม
ครับผมก็ถ้ายังไงก็จะสะดวกมาสาขาไหนก็ได้หรือถ้าไม่สะดวกสามารถดูไลฟ์ของเราก็ได้นะครับผม
ใช่ครับผม ใช่ครับผมตรงนี้ครับ
แล้วก็เราเอาไว้พบกันในงานนะครับผมสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคัรับ
บ